ตู้เชื่อมของ STR นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิวจะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็ม เอ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ตู้ตัวนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นราคาไม่แพงนะครับช่วงเปิดตัว อุปกรณ์ในชุดที่จะมีแถมให้นะครับก็จะมีสายเชื่อมสายดินนะครับ ถุงมือหน้ากากเชื่อมมีให้พร้อมเลยนะครับพร้อมคู่มือการใช้งาน ตู้ตัวนี้เป็นตู้รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับจะมีความพิเศษกว่าตู้ทั่วไปนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเริ่มจากมีค่าบอกสถานะได้ถึงสองหน้าจอพร้อมสามปุ่มปรับนะครับระบบที่เพิ่มขึ้นมาจะให้การเชื่อมของคุณลูกค้าสะดวกสบายง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ วิธีการใช้งานของเขาก็คือปุ่มซ้ายนะครับที่เขียนคำว่า cut length ข้างล่างจะเป็นตัวเร่งกระแสไฟนะครับปรับตั้งแต่เบายันแรงนะครับปรับตามความต้องการของคุณพี่ช่างนะครับผม ส่วนปุ่มกลางนะครับก็จะเป็นระบบ Arc Force นะครับผม ปรับให้ไฟคงที่และสมดุลเวลาการใช้งานเราก็ปรับมาในทิศทางเดียวกันนะครับจะช่วยให้การเชื่อมง่ายดายยิ่งขึ้นกว่าเดิมตู้ตัวนี้ก็เชื่อมได้ตั้งแต่ สองจุดหก สามจุดสอง และก็ สี่ มิลนะครับผม ส่วนปุ่มขวาปุ่มสุดท้าย Hot Start นะครับ เป็นระบบใหม่เป็นตัวเพิ่มกระแสไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราอาร์คนะครับใช้สำหรับเราเชื่อมลวดใหญ่นะครับผมตั้งแต่ สามจุดสอง และก็ สี่ มิลนะครับเราก็จะปรับไปในทิศทางเดียวกันให้ได้สามปุ่มเลย แต่สมมุติถ้าคุณลูกค้าไปเชื่อมลวด สอง มิลหรือ สองจุดหก นะครับ Hot Start ปุ่มขวาสุดตัวนี้ก็จะปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัว spark ไฟเพิ่มขึ้นอาจจะทำให้เหล็กทะลุได้นะครับ เปิดเฉพาะใช้เชื่อมลวดใหญ่นะครับผมเนี่ยนะฮะปรับในทิศทางเดียวกันนะครับ เนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเราดูโดยรอบๆตัวตู้เชื่อมนะครับของ STR ตู้ตัวนี้นะครับเป็นไซส์พกพาได้สะดวกจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ แต่ความสามารถของเขาเกินตัวเลยนะครับสามารถเชื่อมสี่มิลได้นะครับผม ด้านหลังตัวตู้เชื่อมนะครับพัดลมระบายความร้อนตู้ตัวนี้มีระบบ safety สำรองไฟนะครับผมจะลองปิดสวิตช์ดู พอเราปิดสวิตช์ประมาณห้าวินาทีเครื่องถึงหยุดทำงานป้องกันไฟช็อตไฟตกไฟกระชากถนอมแผงวงจรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทดสอบตู้เชื่อม STR นะครับเต็ม max เลยนะครับทดสอบกับลวดเชื่อมสี่มิลโดยการใช้สายเชื่อมยาวสิบห้าเมตรนะครับดูว่าเขาเอาอยู่ไหมนะครับผม สายยาวนะครับ ถึงช่างเชื่อมลวดสี่มิล นะครับผม ลวดเราใช้ของยาวาต้านะครับผมสี่มิลจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนเชื่อมเสร็จเราจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูว่าสี่มิลป่ะนะครับ กระแสไฟแรงนะครับผมสังเกตไฟดูนะครับไม่มี drop เลยนะครับผม ลากกันยาวๆเลยนะครับสุดขอบเหล็กเลยช่าง ครับ นะครับ ลวดที่ใช้นะครับจะเป็นสี่มิลนะครับต้องใช้เวอร์เนียวัดตรงปลายตูดนะครับนี่นะครับสี่มิลนะครับผมไม่มีการใช้ สามจุดสอง แล้วมาบอกสี่มิลนะครับต่อไปรอยเชื่อมครับผม นี่นะครับผม โอเคครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ